คือคนจะสงสัยเนาะว่าขอมเนี่ยเป็นไทยหรือว่าขอมเนี่ยเป็นเขมร ขอมดูจะเหมือนกลุ่มคนอีสานคือจะพูดอยู่ในตำนานพื้นเมืองเชียงแสนครับเหมือนกับขอมจะอยู่ใกล้เชียงแสนมากซึ่งถ้าอยู่ใกล้เชียงแสนมากเนี่ยหนึ่งในนั้นต้องเป็นอีสานแน่ๆผมมองว่าขอมเนี่ยเป็นคำถูกเรียกของคนไทยที่เคลื่อนย้ายลงมาและเห็นกลุ่มคนทางตอนใต้ทั้งในอีสานก็ดีในภาคกลางก็ดีแล้วก็ในกัมพูชาก็ดีเรียกกลุ่มคนกลุ่มนี้ว่าขอมเพราะฉะนั้นขอมนี่เป็นคำถูกเรียกนะคนเขมรก็อาจจะเป็นขอมกลุ่มหนึ่งคนอีสานก็อาจจะเป็นขอมกลุ่มหนึ่ง
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์ฉันทัส เพียรธรรมนะท่านเป็นเจ้าของช่องนะฮะ เสียงสะท้อนจากอดีตซึ่งเป็นช่องประวัติศาสตร์นะเราเคยออกคลิปมาครั้งหนึ่งแล้ววันนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์ได้มาที่นี่นะฮะมาที่สตูดิโอแล้วก็มาพูดคุยกันตัวเป็นๆ
ใช่ครับ ครับ
อยากให้อาจารย์กรุณาแนะนำช่องนิดหนึ่งฮะว่าช่องนี้มีวัตถุประสงค์ยังไงครับ
เสียงสะท้อนอดีตครับเป็นชื่อช่องผมมันเริ่มมาจากที่ผมลงไปสำรวจวัดในอยุธยาแล้วก็ขยายขอบข่ายไปพื้นที่อื่นๆสุโขทัยล้านนากัมพูชาพม่าศรีลังกาอินเดีย แล้วก็กลายเป็นว่าตอนนี้ก็ สนุกกับการที่จะเติมเต็มประวัติศาสตร์นะครับคือบ้านเราเนี่ยมันมีประวัติศาสตร์มานานแล้วล่ะ เพียงแต่ว่ามันจะสโคปอยู่ในเรื่องเฉพาะส่วน ผมก็พยายามที่จะทำให้ช่องนี้มันเป็นพื้นที่ที่จะขยายความรู้ทางประวัติศาสตร์ให้มากขึ้น
ครับวันนี้ก็เลยได้โอกาสนี้มาซักถามรายละเอียดตอนนี้มีความขัดแย้งไทยเขมรนะซึ่งเป็นความขัดแย้งที่ค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็มีความเกี่ยวเนื่องกับเรื่องวัฒนธรรมเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องชนชาติซึ่งชนชาติที่เรากำลังสงสัยกันอย่างยิ่งว่าขอม
ครับ
ชนชาติไทยชนชาติเขมรมีความเกี่ยวข้องอะไรกันและทำไม เรารู้จัก คนในอุษาคเนย์นี้ว่าชนชาติขอม แล้วชนชาติขอมกับเขมรมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรครับอาจารย์
โอเค คือคนจะสงสัยเนาะว่าขอมเนี่ยเป็นไทย หรือว่าขอมเนี่ยเป็นเขมร ผมขอเริ่มต้นด้วยหลักฐานก่อนละกัน คือตอนนี้ผมจะยกตัวอย่างหลักฐาน3ชิ้นนะคุณผู้ชมลองนึกภาพเอาหลักฐาน3ชิ้นมาวางบนโต๊ะ
ครับ
หลักฐานชิ้นแรกเนี่ยก็คือจารึกวัดศรีชุม
ครับ
ในจารึกวัดศรีชุมเนี่ยจะพูดถึงขอมสบาดโขนลำพง ขอมในที่นี้ดูว่าน่าจะเป็นคนในภาคกลาง
ครับ
รวมถึงในจารึกเดียวกันเนี่ยก็จะพูดถึงขอมเรียกพระธม หลักฐานชิ้นที่2ก็คือในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาครับจะมีคำว่าขอมแปรพัก หลักฐานชิ้นนี้ขอมมาหมายถึงกัมพูชาแน่นอนเพราะว่าหลังจากที่บอกว่าขอมแปรพักก็ยกทัพ ไปตีเมืองพระนครในกัมพูชา หลักฐานชิ้นที่3ขอมดูจะเหมือนเป็น กลุ่มคนอีสาน คือจะพูด อยู่ในตำนานพื้นเมืองเชียงแสนครับแล้วก็ในสุวรรณโคมคำที่พูดถึงขอมเนี่ยลุกใกล้ขึ้นไปแล้วก็ในเนื้อเรื่องอ่ะเหมือนกับขอมจะอยู่ใกล้เชียงแสนมาก ซึ่งถ้าอยู่ใกล้เชียงแสนมากเนี่ยหนึ่งในนั้นต้องเป็นอีสานแน่ๆ เพราะฉะนั้นในมุมนี้เท่ากับว่าขอมเนี่ยเป็นอีสาน ถ้าขอมปรากฏในหลักฐานครอบคลุม3กลุ่มประชากรแบบนี้ ผมอยากชวนให้คนที่มีจุดยืนไม่ว่าจะยืนอยู่ตรงมุมไหนก็ตาม ลองอธิบายปรากฏการณ์นี้หน่อย ว่าเราจะอธิบายยังไง ในมุมของผมนะครับ คือผมมองว่าขอมเนี่ยเป็นคำถูกเรียก ของคนไทยที่เคลื่อนย้ายลงมาและเห็นกลุ่มคนทางตอนใต้อยู่ก่อนแล้ว ทั้งในอีสานก็ดีในภาคกลางก็ดี แล้วก็ในกัมพูชาก็ดี เรียกกลุ่มคนกลุ่มนี้ว่าขอมเพราะฉะนั้นขอมนี่เป็นคำถูกเรียกนะไม่ใช่คำที่กลุ่มสามประชากรนี้เรียก ตัวเขาเอง แต่ว่าทำไม เราจึงเรียกกลุ่มทั้ง3กลุ่มประชากรทำไมจึงไม่ใช้ชื่อแยกไปเลย3ชื่อ กรณีแบบนี้ มันปรากฏกับคำว่าฝรั่ง จีนแขก อย่างฝรั่งเนี่ยเราก็เรียกกับคนเยอรมันคนอังกฤษคนอเมริกา คนเยอรมันคนอังกฤษนี่คนละเชื้อชาติกันนะเยอรมันนี่ผมทองผมตรงด้วยคนอังกฤษเนี่ยผมจะสีเข้มและหยิกกว่าหน่อย เราก็เรียกเขาว่าฝรั่ง
ใช่
คนแขกก็เหมือนกันอินเดียเหนืออินเดียใต้ศรีลังกานี่คนละเชื้อชาติ
โอ้ เปอร์เซียยังเรียกแขกเลย
ใช่คนละเชื้อชาติกันนะ แต่ว่าเราใช้คำคำเดียวคลุม3กลุ่มประชากร คนจีนก็เหมือนกันมีหลายกลุ่มมากแต่ว่าก็ใช้คำคำว่าจีนคลุมไปเลย คราวนี้คำว่าขอมก็เช่นกันเป็นไปได้ว่าเราใช้คำคำนี้คลุมทั้ง3กลุ่มประชากรโดยที่ทั้งภาคกลางก็ดีอีสานก็ดีกัมพูชาก็ดีถ้าเจาะที่ DNA เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันทั้งหมดแต่ว่าคนไทยใช้คำคำเดียวกันคลุมไปเลย มันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าเวลาที่เราได้ยินคำว่าขอมเนี่ยอย่าเพิ่ง คล้ายๆว่าเชื่อว่ามันจะหมายเฉพาะคนไทยอย่างเดียว หรือว่าหมายเฉพาะคนเขมรอย่างเดียว ลอง เปิดใจว่า คนเขมรก็อาจจะเป็นขอมกลุ่มหนึ่ง คนไทยก็อาจจะเป็นคนขอมกลุ่มหนึ่งคนอีสานก็อาจจะเป็นขอมกลุ่มหนึ่งแต่ว่าเป็นคำที่ถูกเรียกนะ ทุกวันนี้ชาวขแมร์ ขอไข่สระแอมอม้ารอเรือ เขาก็ไม่ได้เรียกตัวเองว่าขอม แล้วก็ขเมร คือเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในเมืองพระนครช่วงอดีต สระเอขอไข่มอม้ารอเรืออ่านว่าขเมร เขาก็อาจจะไม่ได้เรียกตัวเองว่าขอม แต่ว่าคนไทยอาจจะเรียกเขาเป็นส่วนหนึ่งนะของ3กลุ่มประชากรนี้
ผมเข้าใจว่าคนอาหรับที่เคยมาประเทศไทยเนี่ย ในเรือล่องเรือสำเภาเนี่ยเขาเคยมีบันทึกไว้ว่าเกาะมาก็คือขแมรคราวนี้ผมก็เลยสงสัยว่าถ้าอย่างนั้นกลุ่มเขมรเนี่ย หรือชนชาติเขมรเนี่ยก็เคยคล้ายๆกับชนชาติมอญก็คืออยู่ในอุษาคเนย์มาหลายพันปีจริงหรือเปล่าครับ
ใช้คำว่าจริงก็ได้แต่ว่า คือเราต้องเรียกคำให้มัน ละเอียดลงไปนิดนึงเพราะว่าคนขแมรในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ที่มีรัฐบาลคือฮุนเซนเนี่ย
อืม
ไม่เหมือนคนในอดีตแน่ๆอันนี้ทุกคนทราบเนาะ
อ่าใช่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 
เพราะฉะนั้นตัวคำที่เรียกก็เช่นกันควรจะมี shading ที่ต่างกันไปบ้าง
ใช่ใช่
ยกตัวอย่างในจารึกเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้คำว่ากะเมร
อืม
สระเอกอไก่มอมารอเรือในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12ในสมัยเมืองพระนครช่วงพุทธศตวรรษ
อืม อืม อืม
ที่15 16 17 18จะใช้คำว่าคเมร
อืม
สระเอขอไข่มอมารอเรือ
อืม
ในขณะที่ปัจจุบันเนี่ยคเม
อืม
ขอไข่สระแอมอมารอเรือการันไม่ได้สามารถออกเสียงรอเรือด้วยซ้ำไปเพราะว่าเป็นกลุ่มคนที่
อืม อืมอืมอืม
เหมือนกับมีความเป็นท้องถิ่นกัมพูชาตอนใต้อยู่สูง
อืม อืม
แล้วก็เขาไม่สามารถที่จะออกรอเรือได้
อืม
ซึ่งจะต่างจากกัมพูชาตอนเหนือนะ
อืมอืมอืม
ที่อยู่ใกล้กับอีสานใต้ทุกวันนี้ก็ยังพูดรอเรือได้อยู่เลย
อืม อืม
เพราะฉะนั้น พอเราเห็น shading ของคำเนี่ย เราจะเห็นว่าใช่เขามีพัฒนาการเขาอยู่มาก่อน
อืม
แต่ว่าไม่ใช่ว่าคแมรปัจจุบันจะเท่ากับกะเมหรือ
อืม
ในสมัยพุทธศตวรรษที่ 12เสียทั้งหมด
อืม อืมชัดเจนตรงที่ว่าเหมือนกับว่าเรามีชนชาติจาม อีกชนชาติหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้นอยู่ใกล้ๆกัมพูชาอยู่ใกล้ๆกับ พนมเปญนี่แหละ
อืม
หายไปเลย
อืม
<laughs> หายไปจากประวัติศาสตร์เลย
อืม
ทั้งที่วัฒนธรรมประเพณีผมก็ว่าดูแล้วลักษณะคล้ายๆศิลปะคล้ายๆขอมนั่นแหละ
อืม
แล้วทำไมมันหายไปแล้วมันหายไปไหนผมคิดว่ามันน่าจะกลมกลืนเข้าไปในส่วนของ เขมรตอนใต้หรือกัมพูชาตอนใต้ตอนนี้หรือเปล่า
ก็ประมาณนั้น
แล้วคนเวียดนามเนี่ยก็ผสมปนเปไปกับคนจาม คือพูดง่ายๆว่าแถวที่เรียกว่ากัมพูชาตอนใต้กับเวียดนามตอนใต้เนี่ยมีความผสมปนเปกันหลายชนชาติเหมือนกัน
คราวนี้กลับมาที่คำว่าขอม ตอนนี้มันมี ข้อขัดแย้งเนาะที่คุยกันว่าขอมเนี่ยเท่ากับไทย
อืม
หรือว่าขอมเท่ากับขแมร
อืม
จริงๆผมต้องใช้คำว่าขแมรนะ
อืม
เพราะว่าเขมรเนี่ยมันใช้ตัวสะกดนอนหนูซึ่งมันเป็นคำที่ไม่ตรงกับเสียงสักเท่าไหร่
อืม
ผม ไม่ได้อยากให้เปลี่ยนจุดยืนนะผมอยากให้คุณผู้ชมทุกคนเนี่ย ไม่ว่าจะเชื่อว่าขอมเท่ากับไทย
อืม
หรือว่าไม่เชื่อจะเชื่อว่าขอมเท่ากับขแมรเนี่ย
อืม
ขอให้ยึดจุดยืนเดิมไว้นั่นแหละ
อืม
แต่ว่า ลองหาวิธีที่จะอธิบายหลักฐานที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ ซึ่งคำว่าขอมเนี่ยมันกินหลายพื้นที่จะอธิบายอย่างไร
อืม
ผมไม่ใช่คนที่จะมาตอบแล้วกันเอาว่าผมอะชวน
อืม
ท้าทาย
อืม
ว่าคุณผู้ชมจะอธิบายอย่างไร
ครับแล้วคำอธิบายเนี่ยเมื่อสักครู่อาจารย์ได้พูดแล้วนะว่ามี3แหล่งเนี่ยเนาะ เราขอตีโจทย์ที่คำว่าสยาม คำว่าสยามมันมีความหมายว่าคนที่อยู่ในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่ง ถ้าเราตีโจทย์อย่างนี้คนขอมก็อยู่ในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาหรือเปล่า
โอเคน่าสนใจ เอาที่คำว่าสยามก่อน คือถ้าดูจากหลักฐานของลาลูแบร์นะครับ
อืม
สยามกับไทยเนี่ยคือกลุ่มคนเดียวกันเพราะว่าเขาจะบันทึกเอาไว้ว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้เรียกตัวเองว่าไทย
อืม ครับ
แต่คนอื่นเรียกพวกเขาว่าสยาม
อืม
หลักฐานของลาลูแบร์จึงสำคัญมากเพราะว่า
อืม
มันทำให้เราสรุปได้สักทีว่าที่แท้
อืม
สยามกับไทยก็คือกลุ่มประชากรเดียวกันนั่นเอง
อืม ครับ
คือก่อนหน้านี้ ในสมัยจารึกสุโขทัยเนาะก็จะปรากฏคำว่าไทย เช่นไทยอูไทยของหรือว่าไพร่ฟ้าข้าไทยอย่างเงี้ยแล้วเราก็สงสัยว่าแล้วคนไทยหายไปไหนทำไมอยู่ดีๆกลายมาเป็นสยาม
อืม ครับ อืม
แต่ว่าพอมาถึงในสมัยอยุธยาเราปรากฏว่าอ๋อโอเคสรุปว่าเขาเรียกเราว่าสยามแต่ว่าเราเรียกตัวเองว่าไทยเช่นเดียวกันกับคำว่าเสียมกุกที่ปรากฏในกำแพงนครวัด
ครับ ครับ ครับ
เขาก็เรียกเราว่าเสียม
ครับ
นะครับ คราวนี้ ถามว่า ถ้าเทียบกับขอมแล้วเนี่ย มันยังไงเหรอ
อืม
ผมมีคำอธิบายอย่างนี้ครับ ว่า ที่มาของกลุ่มประชากรในภาคกลางเนี่ย
ครับ
มันจะมีบันไดทั้งหมดประมาณ 4-5 ขั้น
อืม
ในยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยจะเป็นกลุ่มคนท้องถิ่น
ครับ
ซึ่งไม่ทราบว่าเขาคือใครแต่ว่าพบโครงกระดูกจำนวนมากมายนะครับ
อืม อืม
แต่ว่าคนไทยจะเรียกกลุ่มคนพวกนี้ว่าลัวบ้าง
อืม
ข่าละวะบ้าง
อืมอืม
แล้วแต่จะเรียกผิดเรียกถูกมีหมดเลยบางคนก็เรียกถูกบางคนก็เรียกผิด
อืม อืม อืม
กลุ่มที่2ก็คือกลุ่มมอญ
อืม
ในสมัยทวารวดีเป็นกลุ่มประชากรที่เข้ามาเติมในพื้นที่ภาคกลาง
อืม
แล้วก็ปรากฏจารึก
อืม
เป็นภาษามอญ
ครับ
กลุ่มที่3ก็คือกลุ่มขอม
อืม
ซึ่งเป็นกลุ่มประชากรที่น่าจะสัมพันธ์กับเขมรในกัมพูชามากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่ง
อืม ครับ
เป็นกลุ่มที่อยู่ในภาคกลางช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 17 18 กลุ่มที่4ก็คือกลุ่มคนไทย ซึ่งเคลื่อนย้ายลงมาอย่างน้อยถ้าดูจากกำแพงนครวัดนะ
ครับ
ก็คือช่วงพุทธศตวรรษที่ 17 แล้วก็เกิดเป็นรัฐสร้างเป็นรัฐสุโขทัยสุพรรณล้านนาในช่วงพุทธศตวรรษที่
ครับ
19 อันนี้เป็นกลุ่มที่ 4 แล้วก็กลายเป็นกลุ่มหลักที่มาสร้างอารยธรรมเกิดเป็นบ้านเมือง
ครับ อืม อืม อืม
สุโขทัยอยุธยาคราวนี้ ถ้ามองแบบนี้ก็เท่ากับว่าไทยหรือว่าเสียมเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่มาที่หลัง แล้วก็เรียกกลุ่มคนที่อยู่มาก่อนว่าขอม
ครับ
เพราะว่าเขาอยู่ทางตอนใต้ลงมาหรือว่าทิศใต้ลงมา
ครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราจะจี้ลงไปตรงที่ว่าคนจีนเรียกประเทศไทยว่าเสียมล้อ ตัวเนี้ยมันเป็นบันทึกชัดเจนเป็นพันปีแล้วว่าคนจีนเรียกอย่างนี้มึงมาเปลี่ยนเป็น ตงกกหรือไทกัวเนี่ยไม่70 ปีเอง
ใช่
ฉะนั้นที่บ้านผมก็เรียกว่าเสียมล้อเสียมล้อตลอด แล้วผมก็ไปดูมาว่าคำว่าเสียมเนี่ยคือ เป็นราชวงศ์สุพรรณภูมิเนาะคำว่าล้อก็คือราชวงศ์ละโว ซึ่งชื่อมันไม่แน่นอน <laughs> แน่นอนนะฮะแล้วสองอาณาจักรที่รวมกัน เลยเขาเลยเรียกว่าเสียมล้อโดยเอกสารจีนได้บันทึกไว้นะฮะฉะนั้นเราก็เลยตีโจทย์ว่าอยุธยาเป็นการรวมกันระหว่างราชวงศ์สองราชวงศ์สองอาณาจักรรวมกันแบบเครือญาติ นะไม่ได้รบกันกลายเป็นอยุธยาอันนี้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับก็คือในช่วงแรกเนี่ยเสียมก็มีอิทธิพลในหลายเมืองนะในสุโขทัยในสุพรรณ แต่ว่ายังไม่ได้มีอิทธิพลในละโวละโวเนี่ยยังเป็นวัฒนธรรมขอมอยู่ ส่วนคนเนี่ยถามว่าเป็นคนขอมไหมอาจารย์พิพัฒน์เขาก็ ดูจากจดหมายเหตุที่บันทึก ว่าในช่วงประมาณปี 1870 ประมาณนะก็เริ่มผสมแล้ว เริ่มมีทั้งคนที่เป็นเสียมแล้วก็คนที่อยู่มาก่อนซึ่งหมายถึงขอมนั่นแหละ ผสมกลมกลืนกัน อย่างไรก็ดีตอนจังหวะที่รวมกันเนี่ยเห็นได้ชัดว่าเสียมเนี่ยอยู่ในพื้นที่อื่นก่อน ในขณะที่ละโวที่เป็นขอมเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเข้าไปปกครองได้ชัดๆจนกระทั่งมาถึงจุดหนึ่งอ่ะประมาณสักใกล้ๆพ.ศ. 1900 บวกลบอะครับ มันถึงได้รวมกัน เป็นเสียมกับลัวหรือว่าละโวเนี่ยรวมกัน
ทั้งนั้นยิ่งแปลกใจใหญ่เลยผมอยู่ลำปางเนาะแล้วผมก็ย้ายไปอยู่เชียงใหม่เนาะผมแปลกใจเสมอว่า ฮิริกุลชัย มีความแตกต่างหลายอย่างเลยที่เราเห็นชัดว่าเขาไม่ใช่คนพื้นถิ่นของชาวล้านนา มีกลุ่มชนบางกลุ่มที่เขาเรียกว่าอยู่มาก่อนชาวยวนหรือชาวโยนกที่ย้ายเข้ามาเนี่ย ก็หมายความว่ามันมีกลุ่มชน ที่ว่าพื้นเมืองของอาณาจักรล้านนาก่อนที่จะพ่อขุนเมงรายจะมาอพยพมาอยู่ที่เชียงใหม่ก็หมายความว่า ฮิริกุลชัยกับละโวก็ได้ยังมีความเชื่อมโยงกันไหมครับ
เชื่อมโยงกันครับคือ ถ้าเอาแบบให้เต็มพิกัดเลยนะคือมันต้องมีบันได3ขั้นด้วยซ้ำก็คือคนพื้นเมืองแรกสุดเลยที่เป็นลัวละวะข่า แล้วก็ยุคที่2ถ้าเชื่อเรื่องตำนานพระนางจามเทวีนะ ที่ขึ้นไปอ่ะ ยุคนั้นเนี่ยยังเป็นมอญอยู่เลย แล้วก็พระโอรสของท่านก็ชื่อออกไปทางแนวนั้นแล้วก็รวมถึง เคยหนีโลกหาไปอยู่ทางฝั่งรัฐมอญด้วย
อืม อืม
ถ้ายึดกันตามตำนานนะเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นบันไดขั้นที่2บันไดขั้นที่3เนี่ย
อืม อืม
ในช่วงพระเจ้าอาทิตยราชจะมีศึกที่รบกับละโว
อืม อืม
ไม่แพ้ชนะกัน
อืม
คือละโวเนี่ยยกทัพมาตีก่อน
อืม
ตีไม่ได้
อืม
พระเจ้าอาทิตยราชยกทัพลงไปตีบ้าง
อืม
ก็ตีไม่ได้แต่ว่ามันจะเป็นช่วงที่ถ้ามาทาบกับบริบททางประวัติศาสตร์ไทยนะ
อืม อืม
มันจะอยู่ในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ 17-18 มีการปะทะสังสรรค์
อืม อืม
กับขอม
อืม
นี่คือบันไดขั้นที่ 3แล้วก็บันไดขั้นที่4จึงจะเป็นคนไทย
ครับ อืม
แต่ว่าน่าสังเกตว่าราชวงศ์หริภุญชัยนะ
อืม
ถ้าเราไปดูจะมีทั้งหมด4ช่วง
อืม
ช่วงสุดท้ายอ่ะจะมีราชวงศ์ไทยอำมาตย์
อืม
ที่ในชินกาลมลีปกรณ์
อืม
จะเล่าให้ฟังว่ามาอยู่ที่เมืองลำปางก่อน
อืม
แล้วก็มายึดลำพูน
อืม
นับจากปีประมาณ 1790 บวกลบอ่ะแล้วก็ครองราชย์จนกระทั่งไปถึงปี 1835 กษัตริย์พระองค์สุดท้ายในราชวงศ์ไทยอำมาตย์เนี่ยก็คือยีบา
อืม อืม อืม
พญายีบา เพราะฉะนั้นราชวงศ์สุดท้ายที่ชื่อว่าไทยอำมาตย์ลองสังเกตคำดูดีๆดิ
ครับ
เหมือนเป็นคนไทยเลย
อ่าเหมือน
เหมือนเป็นคนไทยเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าหริภุญชัยบันไดขั้นที่4
ครับ
เหมือนกับมีอิทธิพลจากคนไทยเข้ามาในพื้นที่
อืม อืมอืม
ถ้าเราเห็นเป็นบันได4ขั้นเนี่ย เราจะมองประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของแต่ละที่อ่ะไม่ใช่ว่าเป็นเส้นตรงเส้นเดียว
ครับ
มันจะเหมือนกับมีพัฒนาการของผู้คนอยู่
อืม เพราะเรารู้สึกว่าผมเกิดในอาณาจักรล้านนาเนาะ ผมมีความรู้สึกว่าหลายๆครั้งที่ผมเห็นว่าประวัติศาสตร์ท้องถิ่น
อืม
ไม่เคยรู้มาก่อน ก็เลยทำให้งงๆว่าเอ๊ะตกลง เขาพูดถึงอะไรนะพระเจ้ากาวิละเงี้ย
อืม
เป็นยังไงมายังไงเพิ่งมาเรียนรู้เอาทีหลังตอนอายุมากแล้วเนี่ยทำให้เสียดายกับคนท้องถิ่นเนาะที่เขาไม่รู้เลยว่าเฮ้ยรากเหง้าจริงๆแล้วมันมีความแตกต่างนะ
อืม อืม
ซึ่งอยากจะให้ผู้ที่เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์ได้มีโอกาสที่จะเผยแพร่พวกนี้ออกไปด้วยนะฮะคราวนี้เรากลับมาสู่ที่คำว่าขอมเนี่ยอยากให้อาจารย์สรุปสุดท้ายว่าถ้าขอมเนี่ยไม่ใช่ชนชาติใดชนชาติหนึ่งเป็นพิเศษเนี่ยก็หมายว่าคำว่าขอมก็ปนเปื่อยอยู่ใน ที่ราบลุ่มภาคกลางแม้กระทั่งอีสานแม้กระทั่งเขมรเนี่ย เราจะทำยังไงให้คนมีความสามัคคีกัน
อืม
ไม่แยกเป็นเผ่าพันธุ์หมายความว่าวัฒนธรรมเขมรกับวัฒนธรรมไทยเนี่ยผมดูแล้วคล้ายคลึงกันมาก
อืม
แล้วเราตีโจทย์อย่างนี้เนี่ยเราถือว่าเราเป็นพี่น้องกันไหม
เอาสาเหตุที่แยกก่อนแยกกันเพราะการเมืองแยกกันเพราะดินแดนคือหลังจากที่เราขีดเส้นแบ่งปักปันเขตแดนแล้วเรามีรัฐบาลต่างกันมันชิงทรัพยากรกันชิงดินแดนกัน แยกด้วยสาเหตุนี้
อืม
อะไรที่เราต้องแบ่งแยกให้ชัดคำตอบหนึ่งคือดินแดนอันนี้ต้องแบ่งแยกให้ชัดอันนี้ผมเห็นด้วย
อืม ครับ ครับ
โบราณสถานที่อยู่บนดินแดน
ครับ
ต้องแบ่งแยกให้ชัด
อืม
ไม่ใช่ของร่วม
อืม
ถ้าอยู่ในประเทศไทยก็คือเป็นปราสาทของไทย
อืม ครับ
ถ้าอยู่ในประเทศเขาก็คือเป็นปราสาทของเขา
ครับ
อันนี้ต้องแยกให้ชัด มรดกทางวัฒนธรรมที่เราเอาไปใช้ในการโปรโมทซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่ของร่วมต้องแยกให้ชัด
อืม
เพราะว่าเราเอาไปโปรโมท
อืม
มันเป็นลิขสิทธิ์ในปัจจุบัน
อืม
อันนี้ต้องแยกให้ชัดยกตัวอย่างเช่นความเป็นอารยธรรมขอมความเป็นอารยธรรมเมืองพระนคร
อืม
ซึ่งมันเป็นเรื่องในอดีตอันนี้เป็นของร่วม
อืม
ถ้าเกิดเราเห็นประเด็นอย่างนี้ว่ามันเป็นคนละเรื่องกันนะคือโอเคอารยธรรมเป็นของร่วม
อืม
วัฒนธรรมเป็นของร่วม
อืม
แต่ว่าปราสาทต้องแยกกันให้ชัด
ครับ
ดินแดนต้องแยกกันให้ชัด
ครับ
มรดกทางวัฒนธรรมที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์เพื่อจะการโปรโมทประเทศต้องแยกกันให้ชัด
อืม
ถ้าเราแยกประเด็นแบบนี้ ที่จะมาทะเลาะกัน
อืม
มันจะทะเลาะกันไม่เยอะแล้วเพราะมันจะรู้ว่าอ๋อประวัติศาสตร์คุยกันได้เลย
อืม อืม
ไม่ต้องทะเลาะกันแต่ว่าถ้ากำลังพูดถึงปราสาทหลังนี้
อืม
ปราสาทตาเมือนธมไม่ได้แล้วนะ
อืม อืมอืม
รวมไม่ได้แล้วนะเพราะมันอยู่ในดินแดนของใครกันแน่
อืม ครับ
ดินแดนของไทยใช่ไหมเป็นของไทย
อยากจะถามอาจารย์ต่อว่าถ้าอย่างนั้นปราสาทตาเมืองธมตาเมืองโต๊ดอะไรพวกเนี้ยซึ่งผมก็ไม่เข้าใจนะ <laughs> ว่าเขาแยกอะไรกันแต่เราควรจะ บอกว่ามันเป็นของไทยแน่นอนอย่างที่อาจารย์พูดแต่สิ่งที่เขมรเคลมเนี่ยก็คือบอกว่า มันเป็นของเขมรเพราะว่าเหตุผลทางประวัติศาสตร์เนี่ย
อืม
มันฟังไม่ขึ้นสำหรับคนไทยเนาะแต่ถ้าอย่างอาจารย์อยากอธิบายทางวิชาการเนี่ยปราสาทพวกนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปเป็นยังไงแล้ว
อืม
ทำไมเขมรต้องอยากจะได้
อืมโอเค
เพราะอะไรเขาถึงอยากจะได้
คือเอาทำไมถึงอยากจะได้ก่อนอยากจะได้เนี่ยแน่นอนเป็นการปั่นกระแสเนาะอันนี้ทุกคนก็ทราบแล้วว่าคุณเซนพยายามจะใช้ประเด็น
อ่าฮะ อ่าฮะ
เรื่องการได้ดินแดนไม่ว่าจะน้อยหรือมากเนี่ยสร้างความ
อืม
เหมือนกับยอมรับเนื่องจากว่าบริหารเศรษฐกิจผิดพลาด
อืมอืม อืมอืม
แล้วก็พยายามที่จะใช้เรื่องนี้มากลบกระแส
อืม
แต่คราวนี้ถ้าถามว่าปราสาทตาเมืองธมเนี่ยเป็นของใครนะ
อืม
ผมอยากจะบอกว่าเป็นของเรา
อืม
ทั้งสองมุม
อืม
ทั้งในมุมดินแดนซึ่งอันนี้ผมไม่ทราบรายละเอียดเดี๋ยวว่ากันไปแต่ว่าเท่าที่ผมเข้าใจ
อืม อืมอืม อืม
มันเป็นของเรา
อืม
ส่วนอีกมุมหนึ่งก็คือในมุมประวัติศาสตร์ผมก็มองว่าเป็นของเรา
อืม
ขยายความในมุมประวัติศาสตร์เพราะว่าผมมาสนใจประวัติศาสตร์
ครับ ครับ
ในมุมประวัติศาสตร์เนี่ย ปราสาทตาเมืองธมเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่อีสานตอนใต้
อืม
ซึ่งมันมีอารยธรรมที่มันแยกจากเมืองพระนครกัมพูชาพอสมควร
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมดูแผนที่จะเห็นได้ว่ามันแยกเป็นเมืองเหนือกับเมืองใต้
อืม
เมืองเหนือเนี่ยมันมีอารยธรรมอยู่ใน ละแวกนี้มาตั้งแต่ตอนต้นและ
อืม
ช่วงก่อนประวัติศาสตร์
อืม
แล้วต่อมาในสมัยเจละเนี่ยก็ไปปฏิสัมพันธ์กัน กับที่สมบูรณ์ไพรกุก
อืม
แล้วต่อมาเนี่ยพอ กัมพูชาเขาเสื่อม
อืม
เราก็ไปผูกกับภาคกลางแล้วก็เกิดเป็นทวารวดีอีสาน
อืม อืม
นี่ยุค3 แล้วยุค4เนี่ยต่อมาพอเราได้รับ
อืม
อารยธรรมจากเมืองพระนครกัมพูชาก็เกิดการสร้างปราสาท พอมาถึงยุค5เนี่ยกลายเป็นราชวงศ์มหิธรปุระ
อืม
เป็น DA สำคัญ
อืม
ที่จะไปปกครองเมืองพระนครกัมพูชา
อืม ครับ
ตลอดทั้ง5ยุคเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันเป็นการปฏิสัมพันธ์กับเมืองเหนือและเมืองใต้
ครับ
เมืองเหนือคืออีสาน
ครับ
คราวนี้ปราสาทที่อยู่ในเมืองเหนือเนี่ย แน่นอนมันมีลักษณะ ที่มันได้รับวัฒนธรรมร่วมจากเมืองพระนครกัมพูชาอันนี้ใครๆก็รู้เนาะ
อืม อืม
แต่ว่าข้อที่หนึ่งก็คือว่าเมืองเหนือก็คือเมืองเหนือ
ครับ
เขามีพื้นที่มีวัฒนธรรมท้องถิ่นเป็นของตัวเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นปราสาทที่อยู่ในเมืองเหนือทั้งหมดเนี่ย
อืม
ถามว่าควรจะผูกโยงกับใครก็ควรจะผูกโยงกับท้องถิ่นอีสานนี่แหละ
อืม อืมอืม
อันนี้รวมถึงไม่ใช่เฉพาะตามเมืองธมนะ
อืม
พระวิหารถ้ามองในแง่มุมประวัติศาสตร์มันก็เป็นปราสาทที่ผูกกับเมืองเหนือก็คืออีสานไม่ได้ไปผูกกับเมืองพระนครกัมพูชาที่อยู่เสียมเรียบซึ่งมันไกลออกไปมาก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในแง่มุมของประวัติศาสตร์ในแง่มุมแรกเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ ของอีสานใต้ฮะ
อืม
วัฒนธรรมส่วนใหญ่มันเป็นอารยธรรมของอีสานใต้
อืม
ส่วนในแง่มุมที่2ก็คือตัวเมืองเหนือเองก็มีส่วนในการสร้างอารยธรรมของเมืองพระนครกัมพูชาเห็นได้จากราชวงศ์มหิธรปุระ
อืม
ที่เข้าไป ครอง ที่เมืองพระนครกัมพูชาแล้วก็มีกษัตริย์ก็คือพระเจ้าชัยมันที่6แล้วก็พระเจ้าสุริยมันที่ 2ผู้ที่สร้างปราสาทนครวัดเพราะฉะนั้นในมุมที่2เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าราชวงศ์มหิธรปุระจากเมืองเหนือ
ครับ ครับ
ก็มีส่วนในการสร้างนครวัดด้วย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร